ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย มิสเตอร์เน็ก สมุทรปราการเย็นมากเลยครับ โอ้ยตอนนี้ต้องหาเรือไปเกาะถึงห้องแล้วครับทุกคน น้ำใสมาก อืมตอนนี้เริ่มติดใจแล้วครับเริ่มไม่ไปไหนแล้วอยู่ที่เดิมนี่แหละ <laughs> สุดๆไปเลยครับทุกคนลมเย็นมาก จุบ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อโอนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกผม มีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวกรุงเทพหาเพื่อนอย่างเงี้ยครับทริปนี้ก็จะไปกันที่เกาะล้านนะครับผมน่าจะไปเกาะล้านสองวันแล้วก็อยู่กรุงเทพสักอีกสองวันเงี้ยค่อยกลับนะครับเป็นลาพักร้อนนะครับผมอยากให้ทุกคนหรือเพื่อนๆนะครับถ้าอยากดูวิดีโอไปด้วยกันให้ผมพาเที่ยวเที่ยวไปด้วยกันอย่างเงี้ย ก็ติดตามผมได้นะครับไปด้วยกันนะครับผมเจอกันครับบายเรามาถึงสายนิดหน่อยนะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ก็พยายามอยู่ครับ <sighs> ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เกือบไม่ทันนะครับ แต่ดีที่เข้ามาทันเวลาพอดีดีที่เพื่อนผมนะทำงานอยู่สายการบินเขาเลยเช็คอินให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับบ๊ายบายครับ ตอนนี้ก็ผมก็เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิแล้วครับ กำลังจะออกทางออกเลยครับ ไปหาแฟนผมแฟนผมรออยู่สุวรรณภูมิก็กว้างเนาะเราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเดี๋ยวเราเดินหากันดีกว่า สวัสดีครับมาถึงแล้วประตูสาม หิวข้าวครับ ขอน้ำปกติดีกว่านะคริสตัลเนี่ย โอ้โห น้ำไม่เย็นครับทุกคน เหี้ยเมื่อกี้ช็อต feel เลย ครับ
โอ้เป็นหลังได้ ร้อยเอี้ยเลยมั้ง
หาอะไรรองท้องกัน
สามสี่ห้าอ๋อ
ไอทางที่มันเล็กๆกันนะ
ใช่ ตอนแรกก็กว้างอยู่ไปมาก็แคบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้มันไม่ใช่
ถึงแล้วครับผมอ่ามิสเตอร์เน็ก บ้านมิสเตอร์เน็กครับ ปิดไว้เป็นความลับก่อน <laughs> ตอนนี้กำลังออกไปหาอะไรกินอยู่นะครับ หมู่บ้านนี้เงียบจัดเลยครับทุกคน เพื่อนผมไม่ค่อยเป็นคนไทยสักเท่าไหร่ มาอยู่ในเมืองกรุงแล้วเขาดีนะครับ เขาไม่ลืมกระพืชตัวเอง บ้านเขาอยู่ภาคเหนือ
แน่นอนกะ
ตอนนี้เรามาหาอะไรกินที่เซเว่นนะครับ
มาที่เหวียนที่กว่าไทยเนาะ
อืม เอาหมดทุกดอก
สดๆน้ำปลา
เข้ากล้องไหมครับ จะว่าไปสมุทรปราการนี่ก็เย็นอยู่เหมือนกันนะ อากาศเย็นมากเลยตอนนี้
แม่งมึงตาย
ตอนนี้ซื้อบะหมี่เกี๊ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน เพราะว่าบ้านเย็น สมุทรปราการเย็นมากเลยครับ รู้งี้มาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว มาทุกคนคือข้าวตอนดึก
ดีวะนั่นดีเวน
นี่ครับ
โอ้ย
มีนี่ด้วย มีส้มตำมีหมู
แล้วภาพตั้งหลังยังมา
นอก นอกนั้นถ่ายไม่ได้ครับ ถ้าตั้งค่าให้มันเปิดไง อร่อยมากครับ ข้าวที่สมุทรปราการอร่อยมากเพราะว่ามีคนเลี้ยงครับ
เนี่ย หลับหลับ มากด
สวัสดีครับ วันใหม่ทุกคน วันนี้เราจะออกเดินทางไปที่ทะเลกันนะครับ
ใครชื่อใหม่
เริ่มต้นจากบ้านแน็กคุงนะครับ มิสเตอร์แน็ก
ที่บ้านเนาะนะที่ว่า
ผู้ร่วม
น้อยมาหัน
ผู้ร่วมทริปนะครับ ผู้ร่วมทริปอีกคนครับ
นะคิดอะไรดิ
ฮะ ขึ้นบันได ออกกำลังกาย โชคดีครับ
เจ้า
โชคดีครับทุกคน โชคดีครับ มาซื้อตั๋วนะครับทุกคน ได้ตั๋วมาแล้วเย่ ตั๋วขึ้น บี ที เอส นะครับ ที่แพลนไว้นะครับ จะไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะครับ เลยต้องอ่า นั่ง บี ที เอส ไปที่เอกมัยก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ มาแล้วนะครับทุกคนสายที่เราจะนั่งมาแล้วครับ นี่ ถึงแล้วนะครับ เอกมัย โอ้โห สุดจริงครับยืนโคตรอัดกัน บี ที เอส ตอนเช้านะครับ แต่ทำไงได้ครับ คนมันต้องเดินทางอะเนาะ เดินทางไปทำงานทุกวัน แต่เจอกันข้างล่างครับ โอเค เอ่อจะวุ่นวายนิดนึงนะครับทุกคน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย ที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้นะครับ ขนส่งขนส่งขนส่ง นะครับ เดินทางมา สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ซื้อตั๋วรถตู้ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้นะครับ ได้ตั๋วรถทัวร์แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่รถตู้ไปแหลมบาลีไฮ กำลังเดินไปนะครับ ไปขึ้นรถขึ้นรถไปบาลีไฮ ตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่งเนาะดูว่าจะถึงบาลีไฮกี่โมงครับ ทุกคน เมื่อกี้พี่เขาใจดีก็ขายตั๋วให้เราด้วย ไม่รู้ถูกไม่ถูกร้อยหกสิบ เจอกันบนรถและแหลมบาลีไฮ ถึงแหลมบาลีไฮแล้วนะครับทุกคน คนเยอะมากเลยตอนนี้
ในกระเป๋าอะ
ท่าเรือนะครับทุกคน ท่าเรือแหลมบาลีไฮ
มีเราไปลงที่ไหนนะหน้าบ้านใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า รอบบ่ายมันมีแต่หาดตะแหวนอ่ะ ที่เป็นรอบบ่าย โอ้ย ตอนนี้ต้องหาเรือไปเกาะ รอขึ้นเรืออีกแล้ว ร้อนมากเลยครับ เลยมาหาที่ร่มในที่พักนักท่องเที่ยวเนาะ เรือจะออกประมาณ บ่ายครึ่งเนี่ย น่าจะเข้าที่พักที่นู่นเลทนิดหน่อย แต่ถ้าจะเอาสปีดโบ๊ทนะครับ ก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นะ แต่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วครับ หิวข้าวครับ ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวสักแป๊บว่าจะไปหาข้าวกินก่อน เริ่มจะหายร้อนแล้ว หาข้าวกินหินข้าวกา กำลังไปหากับข้าวนะครับทุกคน ตอนนี้ เพราะว่า ไหนๆก็รอเรือละ ไปหาชนะกัน แฟนผม ร้อน ถ้าจะร้อนขนาดนี้ก็ โปะกันแดดสักยี่สิบกระป๋อง สวัสดีชลบุรี แต่ตอนนี้แต่งตัวเหมือนไม่อยู่ทะเลเลย <laughs> เดี๋ยวรอถึงที่พักเกาะล้านกันเนาะ ค่อยไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า กลับไปที่เดิมไปหาข้าวไปกินข้าวที่เดิม
เดี๋ยวหลัง แม่ม
ดูจืดจางนะครับของผมมีชีวิตชีวามากกว่า ไม่ได้กินอย่างเจ้าแล้วครับอ้าว ลืมไปต้องพูดไทย ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็ขึ้น บี ที เอส แล้วก็ ขึ้นรถตู้มาที่นี่เลย มื้อแรกของวันครับ ถ้าเป็นร้านอาหารนะทุกคนแพงมาก ร้อยขึ้น แต่อันนี้เป็นร้านที่อยู่ข้างถนนเนาะเป็นรถร้านรถเล็กๆ ราคาก็ถูกอะเหมือนบ้านเรา สี่สิบบาท ทุกคนครับตอนนี้น่าจะขึ้นเรือปกติกันไม่ไหวละร้อนว่าจะขอเช่าเอ้ยไม่ใช่เช่าดิว่าจะไปสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทสักประมาณสิบห้านาทีนี่แหละนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูสปีดโบ๊ทนะทุกคนนี่ ที่เราสปีดโบ๊ทที่เราจะไปกันเนาะ นี่ ถึงแล้วนะครับทุกคน ท่าเรือ ที่เกาะล้าน สวัสดีครับพี่มาถึงท่าเรือแล้วครับ ครับให้ลอยตรงไหนครับพี่ ศาลาใช่ไหมครับ โอเคครับ ครับ หาที่นั่งรอแล้วเดี๋ยวเขามารับ ที่เกาะล้านนะครับ รถจากที่พักมารับแล้วนะครับทุกคน ไปนั่งนั่งรถไปที่พักกัน สวัสดีครับ ได้ไหมพี่
มดได้ค่ะ
ที่พักไกลไหมครับพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์เช่าเพิ่มไหมคะหรือว่าใช้แค่คันเดียว
เช่าเพิ่มครับพี่
อะไรนะคะ
เช่าเพิ่มครับ
เช่าเพิ่มเนาะคืนเดียวก็จะเป็น
เป็นเท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ
ของเราชั้นบนเนาะ
ใช่ ห้องที่เจ็ด Let's go เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ แต่ตอนนี้ขอเข้าห้องก่อน ถึงห้องแล้วครับทุกคน วันนี้พักสามคนครับหนึ่งห้อง ทำภารกิจสำเร็จครับผม มาถึงที่พักได้จนดี ดีจนได้ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูข้างนอกอีกทีนะครับ บ๊ายบาย นี่นะครับทุกคน อันนี้คือวิวข้างที่พักของพวกเรานะครับ ทะเลครับ แต่ว่ามีสายไฟมาบังนิดหน่อย ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่เรามานะครับ สวยนะที่พัก น้ำดีทะเลสวย ทุกคนได้ยินเสียงคลื่นไหม เนี่ยครับ เราก็จะมีระเบียงให้นั่งเนาะ เป็นชั้นอยู่ชั้นสอง ร้อนนะทะเลอ่ะ พูดแล้วอยากเล่นน้ำทะเลเลยทุกคน น่าจะขอพักสักแป๊บเนาะ เพราะว่าเดินทางมามันก็เหนื่อยเนาะ ว้าวยูหูว้าวยูหู เจอกันนะทุกคน ว้าว ไปนำเลยครับ นี่นะครับ วันนี้จะพาไปกินข้าว ไปกันครับทุกคน ตอนนี้เราเช่ารถกลับมาหนึ่งคันนะครับ ผมให้แม่แฟนกับแฟนผมขับรถข้างหน้านะครับ อ่าดูดูดูนะขับไปตามถนน ตอนนี้ผมไม่เป็นทรงแล้วทุกคน โอ้โห นะนี่พามากินข้าวที่ร้านยกยอกันนะครับ สั่งอะไรครับ
ปีอยากกินผักบุ้งเหรอเจ๊
ไม่เอา ไม่ได้อยากกินผักบุ้ง บรรยากาศในร้านนะครับทุกคน ยกยอวันนี้มากินข้าวกันก่อน
ไก่กะ
วันนี้พามากินข้าวกันนะ ร้านยกยอสองห้าหกสอง เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารจะอร่อยไหม ว้าว นี่นะครับทุกคน อันนี้ตำอะไร ตำมั่ว นะ เนี่ย ชื่อว่า ชื่อเมนูว่าอะไร
หมึกผัดน้ำดำ
โอเค น่าจะอร่อย Enjoy ครับ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเอออยู่ที่ท่านบอก
รอ ข้าวครับทุกคน อันนี้แซ่บมาก เผ็ดด้วย
ได้ไม่เผ็ด
ดูครับทุกคน ปีกไก่ อร่อยอร่อย
กินหมดหรอนะ
ไปครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะขับรถไปหาดตายายเนาะ เพราะว่าวันนี้อยากเก็บไปเก็บบรรยากาศที่หาดตายายก่อน หาดตายายนี่ดูในรีวิว TikTok นะครับ มันมันเป็นหาดที่ดังแล้วก็สวย ขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวบันทึกแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าแบตก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวถึงหาดเดี๋ยวจะว่ากันใหม่เนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว หาดตายายสวยมากเลยครับทุกคน ที่นี้มีโขดหิน มีคน มีเรือ มีทะเล เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ เขามีที่ให้เล่นน้ำด้วยนะครับ ก็คือไม่เกินขอบทุ่นเหลืองนะครับ ที่ลอยไว้นะครับทุกคน ซ้ายมือก็จะมีที่นั่งที่นอนตอนกลางวันครับ เสียเงินด้วย เตียงละหนึ่งร้อยบาท เท่าที่เห็นตอนนี้ไม่มีใครนั่งเลยครับ นี่ทุกคนครับ เช็คอิน เช็คอิน เช็คอินหาดตายาย พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันครับ ผมว่าน้ำใสดีนะ คนเล่นเยอะ มีโขดหินให้ถ่ายรูปด้วย นะ คนดูครับ น้ำใสมาก ได้ไหม นี่ครับทุกคน ผมพามาดูข้างๆ โขดหิน ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ขอย้อนแสงสักที ถ่ายพระอาทิตย์สวยๆ คนยังเล่นน้ำเยอะอยู่นะครับ จริงๆ นี่นะครับทุกคน ก็จะอยู่กันประมาณสองวันเนาะบนเกาะนี้ น่าจะกลับวันที่สิบเจ็ด ก็วันนี้มาถึงก็เช็คอินก็บ่ายสองละ น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะ พรุ่งนี้น่าจะไล่เก็บอะครับ ไล่เก็บเที่ยวทั่วทั้งเกาะเลย น่าจะพาทุกคนไปค่อยๆไปทีละที่ทีละที่เนาะ เผื่อคนไม่เคยมาอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างในเกาะนี้ที่น่าเที่ยวน่าสนใจ ถ้าอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็เดี๋ยวผมแนะนำ เดี๋ยวจบหาดตายายแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นต่อนะครับ ไม่แน่ตอนนี้ผมอาจจะเล่นน้ำก่อนสักนิดนึงนะครับทุกคน มันก็ลงมาเล่นน้ำนะ คนเล่นน้ำก็เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห น้ำใสก็คือลงมาเล่นน้ำกันนะครับทุกคน เยอะเฮ้อเยอะเฮ้ออีกแล้ว เยอะเฮ้ออีกแล้ว แดดกำลังพอดีเลยครับ ตอนสี่ห้าโมงนี้เนาะ น้ำก็อุ่นๆ ไม่ถึงกับเย็นมากครับ แต่ว่าถ้าลงไปข้างล่างอีกเรื่อยๆมันก็เย็นเนาะ ดึกๆก็เย็น โอ้โห คลื่นแรงอยู่นะเนี่ยทุกคน อือหือ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยว ลงไปลึกๆเนาะ ถึงอกแล้วครับ อือหือ เย็นครับทุกคนเย็น รู้สึกสบายจริงครับ มาทะเล ได้เล่นน้ำ ยามเย็น ความรู้สึกทรายข้างล่างนะครับ มันมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นมันเป็นทรายแบบละเอียดมากเลยครับ มันนุ่มเท้าอ่ะ จะพูดยังไงดี น้ำก็เย็นแสงพระอาทิตย์ก็สวย โอ้ มีอะไรสบายไปกว่านี้แล้วครับ ทุกคน ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เกาะล้าน หรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นทะเลของผมเป็นคนเหนือเนาะผมก็อยากจะพาแฟนหรือครอบครัวผมมาเที่ยวที่ทะเลบ้าง เพราะเราก็ไม่เคยเห็นบ่อยๆ ทุกคนลองดูข้างล่างไหม เดี๋ยวผมดำลงไปให้ หนึ่ง สอง สาม พาว่ายน้ำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อืม ตอนนี้เริ่มติดใจแล้วครับ เริ่มไม่ไปไหนแล้ว อยู่ที่เดิมนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นไปตลาดนัดอีกนะครับ น้ำเข้าปากครับเพื่อนๆ เค็มเลยอุ้ย พูด พูด พูดไม่พอเลยครับทุกคน น้ำเข้าปากเค็มมาก very salty ครับ ยูฮู <laughs> ไปเที่ยวกันครับ รอบนี้ รอบนี้พาผู้สาวมาครับ
โอ้โห ขอจมกันนะ
ดูครับ
มี
ตอน
ตึง
ตอนนี้ข้างหลังขาไม่ถึงแล้วครับ ทุกคน แต่ผมถึงอยู่ ไปครับ ไปครับเพื่อนๆ
มีแต่มันตึงแล้ว
ตี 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 เอาเท้าตี เอาเท้าตีเหมือนว่ายน้ำ เออ เอาเท้าตีเหมือนว่ายน้ำไปเรื่อยๆ
ปอ
เออ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ night market ครับ ตอนนี้เอาชีวิตเราให้ได้ก่อน <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวผม transition จริงๆ แบบเดิมเหมือนเดิม ไปครับทุกคน อ่า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดตอนเย็นนะครับ เป็น night market มีแผนว่าน่าจะไปกินชิลๆข้างหน้าที่พักแหละครับ เพราะว่าที่พักวันนี้ติดทะเลนิดหน่อยครับ พิเศษครับ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ บ๊ายบาย การยามเย็นนะครับทุกคน อ่า เรามาถึง night market แล้วนะครับ หน้าวัดใหม่สำราญนะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นตลาดเย็นนะครับ คล้ายๆตลาดนัดนี่แหละ มาครับทุกคน วันนี้พาเดินตลาดนะครับ ตลาดริมเลนะครับ ตลาดริมทะเล ครับ ตลาดริมทะเลนะ มีของทะเล ร้านมี ร้านไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีให้เลือกอยู่
ค่ะเอาค่ะ
เย็นๆนะครับ เย็นๆจากทะเลครับทุกคน อ่า เอามาม่าทะเลครับผมที่หนึ่งครับ อันนี้ขายยังไงครับ ชุดเท่าไหร่ครับ เอาแปดชิ้นครับ ชุดหนึ่งครับผม เอารวมเลยครับพี่ ครับ ก็ถือว่าคนค่อยๆเริ่มทยอยมานะครับ หรืออาจจะเพราะยังไม่มืดก็ไม่รู้ โอเค ผมพาไปเที่ยวข้างๆนะครับ ตรงตรงนี้ลมก็จะแรงอยู่ มีที่นั่งกินกับข้าวอย่างเงี้ยครับ ข้างทะเลเลยอ่ะเดี๋ยวผมโชว์วิวให้ดู อืม สุดสุดๆไปเลยครับทุกคน ลมเย็นมาก แค่นี้ก่อนเนาะ ตอนนี้รอของหนึ่งอ่ะนะ เดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำมะตูม ปิดท้าย กับที่พักกันนะครับ
อย่างนี้นะ
ริมทะเล
หัวเป็ด
ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักแล้วนะครับ หลังระเบียงห้องพักติดทะเลครับผม บรรยากาศดีมากเลย นี่เลย อันนี้ยำทะเลนะครับผม
เดี๋ยวอย่าง
อ่า นี่เป็นขนมครกรวมมิตร หมึกทอดสด
พี่คดไปดู
มึกถอดว่ะ
ๆ เออก็หมึกย่างสดๆ
พี่คดไปคดไปพี่
อันนี้กุ้งย่างนะครับ แล้วก็หอยแมลงภู่อ่า
คดไป
นี่น้ำจิ้มมัน ไส้กรอกครับ อ่าโซนหน่อย โอเค หอยทอดครับ ใช่ป่าวะ ขนมครกทะเล มันมาก
เข้าเข้ากัน
คางหมึกครับ
หัวไหล่ป่วนกะหัวไหล่กะ
ปล่อยตัวไปกินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นเนาะประมาณสองทุ่ม ก็ลงมานั่งอ่าเขาเรียกอะไร ริมชายหาดส่วนตัวของที่พักนะครับเนาะก็เขาก็จะมีคนนั่งเต็มไปเลย ทุกคนนั่งเต็มเลยครับทุกคน แล้วก็มีลมเย็นๆ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ย ก็วันนี้คงไม่ไปไหนอะ อยู่ที่พักแหละ อาบน้ำนอน พรุ่งนี้น่าจะลุยต่อ ลุยต่อทั้งวันอะ ไอ้ตูบ ไอ้ตูบ ไอ้ตูบไม่อยู่เป็นเพื่อน ตูบ อ้าว ตูบไปซะแล้วครับ ไอ้ตูบเห็นอาหารดีกว่าผม <laughs> เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน วันนี้ เดี๋ยวขอพักผ่อนละ บ๊ายบาย see you
ถ่ายรูปดิ
อ่ะกดถ่ายแล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
อยู่หน้าชายหาดไงคะ
ได้เหรอวะ
ไม่ได้